หน้า 29 ทบทวน N ถึง Z ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก อ่านตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ แล้วระบายสีตัวอักษรพิมพ์เล็กที่สัมพันธ์กัน N O P Q R S T U V W X Y and Z. เสร็จแล้วนะคะ ดีจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ